เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคืนนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆพื้นที่กว้างๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับแปลงนี้พื้นที่เกือบสามงานครับ มีเนื้อที่สองงานกับอีกหกสิบเจ็ดตารางวาและก็บ้านสวยๆหนึ่งหลังเหมาะรีโนเวทอยู่อาศัย มีส่วนที่เป็นคอกเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับมีต้นไม้ผลไม้ เสาโชว์ด้านหน้าบ้านครับเป็นเสาไม้โชว์ สวยๆครับภายในยังสภาพดีสะอาดราคาไม่แพง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับราคานี้คุ้มค่าแน่นอนครับสภาพดี ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาย่อมเยาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงก่อนได้อยู่ตำบลโนนชัยศรีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ